ว่ากันด้วยการขึ้นรถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้าโมโนเรลรางเดี่ยวค่ะทุกคน เริ่มต้นจากการเนี่ยค่ะ ซื้อตั๋วแตะบัตรเลยนะคะ ที่ช่องตรงนี้นะคะ แต่เราต้องเก็บบัตรไว้นะ เราไม่ได้สอดบัตรเข้าไปนะคะ เพราะว่าจะเป็นขาที่เรากำลังเดินทางไป นะคะ ทุกคน แล้วทีเนี้ยดูที่บันไดเลื่อนนะคะ จอมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่สูงๆเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องจำเป็นวันนี้ เพราะว่าการเดินทางต้องไวนิดนึงนะคะ จอมจะเดินทางไปที่ตอนนี้อยู่ที่สถานี บางกะปินะคะ จะเดินทางไปที่สถานีหัวหมาก ซึ่งใกล้ๆกับที่ทำงาน ก็นะคะ แตะบัตรเข้ามาแล้วนะคะ ขึ้นสะพานลอย อ้าว ไม่ใช่สิคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไป ขึ้นบันไดเลื่อนไปก็ไปรออยู่ที่ทางเข้าสถานีนะคะ ทุกคน รอรถมาด้วยความที่เขาบอกว่าระแวดระวัง อย่าทำอะไรซุกซนนะ นั่งเดินยืนอยู่นิ่งๆ เพื่อที่จะรอรถไฟฟ้ามารับเรานะคะ อันนี้โมโนเรลรางเดี่ยวสี เหลืองนะคะ น้องเก๊กฮวย สายสีเหลืองซึ่งไม่มีคนขับหรอก แต่ว่าเขาก็จะมี ระบบของการจัดการของเขาซึ่งค่อนข้างดีนะคะ ระหว่างที่นั่งรถไปก็เนี่ยค่ะ ก็นั่งรถไปก็ชมวิวไปรอบๆนะคะ พอเข้าไปในรถแล้วก็รอดูสถานีไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เข้าไปอยู่ในตรงที่ตรงนั้นนะคะ ของจอมจะไปลงที่หัวหมาก วันก่อนที่จอมไลฟ์สดอะค่ะ ที่เป็นสถานีหัวหมากก็จะเป็นสถานีที่ว่าเราจะไปหยุดที่ตรงนั้น ทีนี้นะคะ การเดินทางเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รถโมโนเรลนะคะ สายสีเหลือง เวลาเราขึ้นตอนที่สายๆเนี่ยมันจะมีที่นั่งแบบนี้เสมอๆ ก็ค่อนข้างดีนะคะ จอมก็นั่งติด มีที่นั่งติดกับทางออก แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย ก็นั่งรถไป ระหว่างที่รอสถานีนั้นสถานีนี้ก็ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเนี่ยผ่านไปสถานีหัวหมากบางกะปินะคะ หัวหมากยังไม่ถึงสิ เราจะไปลงหัวหมากนะคะ บางกะปิลำสาลีนะคะ ก็จะแบบเดียวใช้เวลาเดินทางแบบเดียว คือจริงๆวันนี้เป็นวันที่รีบ แต่ว่าก็การจัดสรรการเดินทางก็ไม่ได้อย่างใจนะคะ เพราะว่ารถติดมาก รถติดมากก็เลยต้องมาขึ้น ข้อเสียนะคะ ข้อเสียอย่างเดียวของ รถไฟฟ้าเนี่ย ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นทัศนคติของตัวเราเองนะคะ คือว่า สูงมาก <laughs> สูงมากแล้วเรารู้สึกว่าเราหวาดเสียว นะคะ รถไฟฟ้าเนี่ยความสูงเท่ากับ ตึกประมาณเกือบ5ชั้นนะคะ ตรงที่สถานีของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราไปขึ้นเราก็รู้สึกว่าโอ้ มันวิววิวยังไงไม่รู้ คนที่ไม่กลัวความสูงอาจจะไม่รู้สึกนะคะ แต่จอมก็รู้สึกนิดนึง รถไฟฟ้าตรงนี้นะคะโมโนเรลสายสีเหลืองเนี่ยไม่มีคนขับ ก็นั่งรถไปเรื่อยๆ พอถึงสถานีไหนเขาก็จะมีระบบที่เขาจะจอดทุกสถานีอยู่แล้วล่ะนะคะ ทีนี้เสร็จปุ๊บอะเราก็ถึงเราก็ลงสถานีหัวหมากค่ะ ชมวิวไปเรื่อยๆกันทุกคนนะคะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้าเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ใช้เวลารวดเร็วนะคะ